เฮ้ยเต้ย เอก กูขอมานอนบ้านมึงหน่อยดิ มึงมีแฟนยังวะ
ยังหรอก มึงถามทำไมวะ
กูก็ยังไม่มีแฟนเหมือนกัน
กูว่าไอ้เอกอ่ะมันเป็น gay เว้ย แล้วแม่งอ่ะต้องชอบมึงอยู่มากแน่ๆแม่งถึงได้หาข้ออ้างไปนอนกับมึงบ่อยๆ
กูว่าไม่น่านะ อย่างชื่อเอกอะไม่น่าจะเป็น gay ได้หรอก
ไอ้ผมเป็นแฟนกับเรา
ตบมือคู่จิ้นของเราหน่อยเร็ว
บอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ดิวะ
เฮ้ยไม่ต้องอายนะสมัยนี้เขาไม่ถือกันแล้วเป็นแฟนก็บอกว่าเป็นแฟนดิวะใช่
ฟังกูพูดก่อน กูขอโทษ กูไม่คิดว่าเรื่องจะเป็นแบบนี้อ่ะ
ชีวิตกูเจอแต่เรื่องเหี้ยๆมาตลอด
ความฝันยังคงหายใจ
กูไม่อยากเป็นเพื่อนกับมึงอีกแล้วเว้ย
ชีวิตจะผ่านไปแต่ฝันมันปลุกให้ฉันลืมตาวันคืนอาจหยุดหายไป ฉันรู้และเข้าใจแต่ฝันมันยังเดินทางความฝันยังคงหายใจ ชีวิตจะผ่านไปแต่ฝันยังปลุกให้ฉันลืมตาวันคืนสู่ลมหายใจ ฉันรู้และเข้าใจแต่ฝันฉันยังต้องเดินทาง แต่ฝันฉันยังต้องเดินทาง